อืม เออ กลิ้งไป เออ จั่งซั้นล่ะ เออ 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 หล่อหลาย หล่อหลาย ปากกว้างๆน่ะหล่อหลาย เฮ้ หล่อหลาย อืม ขี้อ้อนแท้ว่า โอ้ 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 เออ เออ โอ้ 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 อืม ไงกุบ ไงง่องเลยทีนี้ อืม ไงง่องเลย ไอ้หมาน่ะไงง่องเลย อืม ขี้ดินทรายเย็นๆบัดนี้ อืม ว่ะ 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 เออ ว่ะ เออ โอ้ โอ้ อืม พู้นน่ะ แนมหาผู้สาวเด้อนี่ เบิ่งดูน่ะ อืม แนมหาผู้สาวนะ พู้นน่ะ ปากกว้างๆใหญ่ๆนะ เกียกขี้ดินทรายนะ พู้นน่ะ จนเป็นบวกทรายนะ เห็นบ่นี่ เออ หล่อๆนะ